สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมนะครับก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือนะฮะอ่าสิ้นปีนี้มีแผนจะไปเที่ยวไหนกันบ้างเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับมาครับเรามารีบกันเลยนะฮะวันนี้มาสายมากก็ยังกดไลค์ด้วยกันนะจ๊ะพูดผิดพูดถูกก็สเต็ปผมอยู่แล้ว ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้นะครับช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขฮะท่านใดอยากเห็นคลิปวิดีโอของผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจ้ะ ขอรวดเร็วสักนิดนึงนะครับวันนี้นะฮะเวลาช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมอ่ะ มาดูครับสำหรับฮานอยปกติฮะอ่า สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับออกศูนย์ห้าสี่แปดหกนะครับจากการวิเคราะห์อ่ายังพอได้นะฮะท่านผู้ชมใช่ไหมอ่ายังพอได้ครับวิ่งฮะ อ่า วิ่งศูนย์นะครับเต็มๆนะจ๊ะอ่ายังพอได้กัน ต่อมาครับ เรามาดูอะไรกันต่อฮะ นี่ครับ อ่าลาวสตาร์ออกเก้าสองห้าเจ็ดสี่จากการวิเคราะห์หลุดนะฮะลาวสตาร์ อ่าไม่ใช่ไม่หลุดนะท่านผู้ชมเก้าสองห้ามาวิ่งเก้าอ่ะยังพอ ยังพอได้อ่าวิ่งเก้านะสำหรับลาวสตาร์นะฮะ ยังโอเคอยู่ยังพอไปวัดไปวาได้ครับ แล้วก็เรามาดูฮะ ฮานอยพิเศษครับ สามห้าสามเจ็ดศูนย์ฮะอ่ะยังพอได้ สามห้าสามมาเจ็ดศูนย์ตรงๆนะ อ่าหนึ่งไม่มาขออภัยกันด้วยครับมาเจ็ดศูนย์ตรงๆสำหรับฮานอยพิเศษนะฮะ ต่อมาครับท่านผู้ชม ฮานอย VIP VIP นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ แปดสี่ห้าหกสามจากการวิเคราะห์หลุดอ่ะเรามาดูกันวันนี้เลยครับ ก็วันนี้นะฮะขอเริ่มต้นที่ฮานอยก่อนแล้วกัน อ่ะฮานอย VIP ก่อนครับแปดสี่ห้าหกสาม แปดสี่ห้าหกสามครับจากการวิเคราะห์ในหลุด อ่าสิบเก้าธันวาคมนะฮะ สองห้าหกสามครับฮานอย VIP ครับออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ฮานอย VIP วันนี้ผมคิดว่าห้าแล้วก็หกนะครับวันนี้ขอไวนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม อ่ามาสายจริงๆครับติดงานติดภารกิจนะฮะหลายๆอย่างนะ อ่ะห้าหกครับห้าหกห้าสามห้าสี่ฮะ ห้าหกห้าสาม ห้าสี่ครับ หกเจ็ด หกสี่หกสองครับ แล้วก็ห้าสอง หกแปดครับสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ เจ็ดห้าหกจ้ะ เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าสี่ครับหลักร้อยให้เจ็ดตัวเด่นให้ห้านะครับการวิเคราะห์ฮานอย VIP จบไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม อ่า ขอเร่งเวลากันนะครับต่อมานะฮะฮานอยพิเศษออก ห้าสามห้าเจ็ดศูนย์ครับจากการวิเคราะห์มาเจ็ดศูนย์ตรงๆนะจ๊ะ สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสาม ฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษนะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าห้าครับทุกท่าน อ่ะชุดแรกครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าสองครับ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเจ็ดครับ แล้วก็แปดหนึ่งฮะแปดศูนย์ครับ สามตัวนะครับเก้าห้าสี่ เก้าห้าหก เก้าห้าสองครับ หลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้ห้านะครับ นี่คือสำหรับฮานอยพิเศษนะฮะจบลงไปแล้วครับ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชมขออนุญาตเอ่อเปลี่ยนปากกาเมจิก่อนนะ ลาวสตาร์ฮะลาวสตาร์ ลาวสตาร์มีอะไรกันบ้างครับ เก้าสองห้าเจ็ดสี่ฮะ เก้าสองห้าเจ็ดสี่จากการวิเคราะห์มาวิ่งเก้านะครับ สิบเก้าธันวาคมนะฮะ สองห้าหกสามครับลาวสตาร์นะฮะ ออกรอบเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับลาวสตาร์วันนี้ผมคิดว่าสามแล้วก็สี่นะฮะ กาเมจิท่านผู้ชมผมต้องสั่งแล้วเนี่ยผมกำลังสั่งอยู่ แต่ยังไม่มาฮะ อ่ะชุดแรกครับสามหกฮะ สามสี่ สามห้าครับ สี่แปดครับสี่หกครับ สี่ห้าครับ ต่อกันด้วยสามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะฮะ สองสามหกครับสองสามสี่ สองสามห้าครับ หลักร้อยให้สองตัวเด่นให้สามนะครับสำหรับลาวสตาร์จบไปแล้วฮะ อ่ารวดเร็วทันใจนะต่อมานะครับชุดสุดท้ายกันแล้วคือ ฮานอยปกติครับศูนย์ห้าสี่แปดหกครับศูนย์ห้าสี่ แปดหกครับจากการวิเคราะห์มาวิ่งศูนย์นะ เรามาดูกันวันนี้ครับสิบเก้าธันวาคม สองห้าหกสามครับ ฮานอยปกติฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับฮานอยผมคิดว่า หนึ่งครับ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์นะฮะ แล้วก็สามสอง สามศูนย์ สามเจ็ดครับ แล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งแปดครับสามตัวนะฮะ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งศูนย์ครับหลักร้อยให้ห้าตัวเด่นให้หนึ่งนะฮะ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า